ที่หน้าบ้านเลขที่ สี่สิบ ทับ สามสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น มีขนาดพื้นที่ สิบแปด ตารางวา บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีการต่อเติมหลังคาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อย สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และห้องนอนห้องถัดมานะคะ จะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ มีขนาดกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง สามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการในโซนปทุมธานีกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านพฤกษาบีรังสิตคลองสามนะคะ โครงการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำเลดีมากๆค่ะ เดินทางสะดวกสามารถเชื่อมต่อเข้ากับถนนได้หลากหลายสาย อาทิเช่น ถนนโยธาธิการคูคต คลองหลวง แล้วก็ถนนรังสิตนครนายกค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น ตลาดไทยสมบูรณ์ บิ๊กซีคลองสาม และก็โรงเรียนสารสาสน์วิเทศคลองหลวงค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น และก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้านเลขที่ สี่สิบ ทับ สามสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น มีขนาดพื้นที่ สิบแปด ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีการต่อเติมหลังคาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อย สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ และเมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่กว้างค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดสรรพื้นที่ได้ตามใจชอบนะคะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างหลากหลาย อาทิเช่น โซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของ รวมถึงสามารถวางโต๊ะทานข้าวที่นั่งได้ สี่ถึงหก ที่นั่งค่ะ และถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นหนึ่งค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของโซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถต่อเติมทำเป็นโซนครัว แล้วก็โซนซักล้างได้ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ สามารถใช้เก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วไว้ได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ที่บริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เมื่อเดินขึ้นมานะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองก่อนเลยค่ะ จะอยู่ทางด้านขวามือ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีขนาดกว้างกำลังดีค่ะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดพื้นที่กว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุต หรือว่าจะทำเป็นห้องพระหรือห้องนอนสำหรับเด็กเล็กก็ได้ค่ะ และห้องนอนห้องถัดมานะคะ จะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ มีขนาดกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง สามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้ แล้วก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ในส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ และห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดีเช่นเดียวกัน สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตได้ และห้องนอนทั้ง สาม ห้องนะคะ ก็มีหน้าต่างอยู่รอบด้านค่ะ ซึ่งสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศ รับแสงแดด แล้วก็ชมบรรยากาศภายในโครงการได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพฤกษาบี โดยเริ่มต้นจากฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต ขับตรงไปบนถนนรังสิตนครนายกประมาณ ห้า กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวง ขับต่อไปบนถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวงอีก ห้า กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นในโซนปทุมธานีนะคะ ที่โครงการบ้านพฤกษาบีถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้